TrueXpay ศูนย์รวมคนจริงเรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมที่ตอบโจทย์เหล่าเกมเมอร์ทุกเพศทุกวัย มีสินค้าให้เลือกมากมาย ทั้ง ROV Free Fire FC Mobile บัตร Garena Riot Steam เติมเกมด้วยระบบอัตโนมัติได้ที่ truexpay.com หรือติดต่อแอดมินทาง Facebook Page และ Line แอดได้เลย
อ่ะ เดิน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  เดิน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 แรงขึ้นมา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  แรงขึ้นมาแรงขึ้นมาค่อยๆเดินนะค่อยๆเดินค่อยๆเดินแรงขึ้นมาเดี๋ยวเราจะโถมไวนะเราจะโถมไวนะ เตรียมกดยาเตรียมกดยา3 2 1กดยาโถมเลยโถมเลย3 2 1เดินขึ้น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 เข้ากลางวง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 เออโถมอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ หลังมันแตกหมดหลังมันแตกหมดชุบหน่อย ชุบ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 มันตายเยอะมากตายเยอะมากตายเยอะมากเพื่อน ชุบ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  ชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อน ชุบเพื่อนแล้วเล่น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  ชุบเพื่อนแล้วเล่นชุบเพื่อนแล้วเล่นเก็บหลังมันให้หมดเก็บหลังมันให้หมดชุบเพื่อนแล้วเล่น ชุบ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  ชุบได้ปะ ไอ้แม่นตายยัง โยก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 มาหลังสุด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 ตั้งหลัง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 เออ ตั้งหลังสวยชุบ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  ชุบไว้ชุบไว้เออเราตั้งได้แล้ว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  ดันดันกลับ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 สวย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 ชุบเพื่อนชุบเพื่อน ว่างแล้วเตะว่างแล้วเตะว่างแล้วเตะชุบกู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  ชุบกูเออเขาล้มเยอะเขาล้มเยอะดันขึ้นมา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 ให้สุดดันขึ้นมาเดินซ้ายเดินซ้ายเออดันขึ้นมาให้สุดเขาจะหมดแล้วเขาจะหมดแล้วเขาจะหมดแล้ว ดันขึ้นมาเออหมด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 เตะ เตะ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  เตะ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 หมดเตะหมดเตะหมดเตะหมดเพื่อนเตะหมดเขาตายหมดแล้วเขาตายหมดแล้วเตะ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  เตะออกเออสวยมาก เดิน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 ใจเย็นนะใจเย็นนะ เตรียมโถมนะเตรียมโถมนะใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดินขึ้นมาก่อน เดินเดินขึ้นมาแรงขึ้นมาก่อนแรงขึ้นมาก่อนกดยานะ3 2 1กดยา3 2 1โถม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 ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเล่นขึ้นมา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 เดินขึ้นมาเดินขึ้นมาขึ้นมาเดินขึ้นมาเออเดินขึ้นมาเดินขึ้นมา เดินขึ้นมา switch zone switch zone switch zone เดินขึ้นมาให้สุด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  เดินขึ้นมาให้สุด สวิตช์เออสวิตช์กลับหลังสวิตช์กลับหลังชุบหน่อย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  ชุบแล้วชุบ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 เออ กลับไปชุบเพื่อนกลับไปชุบเพื่อนแล้วหันไปเตะหันไปเตะหันไปเตะ สวิตช์สวิตช์หันหลังไปเออสวย ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อยเราตั้งซ้ายแล้วนะเราตั้งซ้ายเราตั้งซ้ายชุบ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  ชุบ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  ยังอยู่ชุบเออ ขึ้นมาขึ้นมา เขาล้มเยอะเขาล้มเยอะเขาล้มเยอะเดินขึ้นมาเดินเข้ามาเดินขึ้นมาเดินขึ้นมา เดินขึ้นมา เออเดินขึ้นมาข้างหลังเขาหมดแล้วข้างหลังเขาหมดแล้วเดินขึ้นมาเดินขึ้นมาเดินขึ้นมาเอออย่ากลัวอย่ากลัวอย่ากลัวเดินขึ้นมาชุบกู ชุบกูชุบกู เดินขึ้นมาข้างหลังจะหมดแล้วข้างหลังจะหมดแล้วเพื่อนเออ เตะหมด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  เตะหมด เตะหมดเตะหมดเตะหมดเตะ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  เคลียร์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 ไล่เคลียร์ครับไล่เคลียร์ไล่เคลียร์ไล่เตะเลยไล่เตะเลยไล่เตะเลยไล่เตะให้หมดไล่เตะให้หมดไล่เตะให้หมด เตะให้หมดครับเตะให้หมด เออเตะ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 เอาให้หมดเอาให้หมด สวยเพื่อน สวยเพื่อนสวยเพื่อน หมดยัง หมดแล้วนะ พิมพ์ขอบคุณเขาหน่อย ไปขอบคุณครับทุกคนสวยมาก